ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Frankfurt นะจ๊ะ ตอนนี้วันนี้มาทัวร์ KD กับน้องอุ๋ม
เย้เฮล
แต่ว่าทัวร์รอบนี้ เราจะเที่ยวแบบประหยัดไม่ใช่เพราะว่าเรา
โอเค ใช่
broke แต่ว่า
เพราะว่าเราไม่มีตังค์อ่าวงง
<laughs> ไม่ใช่ เพราะว่าเราต้องการจะ challenge ตัวเองว่าอยู่หลายวันมากี่วัน
655
มา 5 วันใช้ใน 30 ยูโรได้หรือเปล่า ลองไปเดี๋ยวก่อนบอกโปรแกรมทัวร์ก่อน
Frankfurt
นี่ พี่เตรียมโปรแกรมทัวร์มา
รายการ KD พาไป
คาเดคาเด
อาคาเด ห้า
<laughs> เดี๋ยววันนี้จะเที่ยวใน Frankfurt จะพาไปส่วนของ
ซูม
รถเฮาส์แล้วไปที่ไมซ์แต่ว่าคงยังไม่ได้ไปเที่ยว พิพิธภัณฑ์อะไรมากมาย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปที่บาร์ฮอมบวกที่เป็น พระตำหนักของรัชกาลที่ 5 แล้วกลับมา Frankfurt อีกครั้งหนึ่ง ถ้าอยากมาช้อปปิ้ง วันศุกร์จะพาไปไมซ์กับวิสบาเดนแล้ววันเสาร์
อยากมาช้อปปิ้ง เลิศค่ะ
ช่วงนี้มีงานเทศกาลคาร์นิวัลก่อนที่คนเยอรมันจะอดอาหารทั้งอาทิตย์ เขาก็จะกินกันเป็นบ้าเป็นหลังอาทิตย์นี้
ว้าว เอ้ย หนุ่มบอกว่า บางที่ของเยอรมันเขาก่อนเขาจะอดอาหารเขาจะแต่งตัวแบบแฟนซีอ่ะ
ที่นี่แหละที่ไมซ์ที่โคโลนแล้วก็
ว้า สุดยอด
ที่ไหนไม่รู้จำไม่ได้ละ แต่มันเป็นวันจันทร์นะอุ๋มกลับไปแล้ว
เต็งโป๊ะ
แต่อุ๋มอาจจะเห็นที่วอสอบบ้างเล็กน้อย
อ่า
โอเค let's go.